ขอบคุณเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ทู ห้า จี อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา Toyota K Motor ผลิตภัณฑ์ ห้า ดาว ซี พี Freshmart ซี พี เอฟ ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดครับ ยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญน้ำมันยาตรามาวินยาแก้ไอตราอาปาเช่ แป้งโยคีในรัศมีวงกลม ขอขอบพระคุณครับ
มาลุ้นบนเวทีนะครับทั้งไก่ย่างห้าดาวแล้วก็ ซี พี เฟสมาร์ทด้วย แล้วก็ชิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังวางทั่วประเทศนะครับคุณสายชนชัยพัสกุลเป็นผู้จัดการอยู่ห้วยไทยไทยหัวเซ็งอยู่ก็ชมรายการนี้อยู่ด้วยนะครับศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สอง สาม สอง สี่นะชิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังแล้วก็ในเรื่องน้ำมวยที่ใช้ไม้ไม้มวยไทยแตกก็รับจากอัตสินในห้างวินัยวีระผู้ชงด้วยครับ
อ่ะติดตามนะครับ คู่นี้สองนครใหญ่ครับนครศรีธรรมราชครับ กับนครราชสีมาครับสู้กัน แดงสิบเก้าน้ำเงินสิบแปดไม่ห่างกันนะครับรูปร่างโครงสร้าง กระดูกกระเดี่ยวได้องศาเลยครับคุณสุทธิพงศ์
ครับ
อยู่ที่ว่าใครจะซัดใครก่อนเท่านั้นเองครับมวยไทย ถ้าไม่หวดนี่มันไม่เจ็บไม่เกิดอารมณ์ ต้องหวดนะครับมวยไทยไม่นั้นไม่ออกรสชาติครับ
สำคัญครับคู่นี้ฝ่ายแดงว่าอยู่มีนะโยธิน
อ้าว
ฝ่ายน้ำเงินเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับอาหมิงโอ้โหเบอร์ต้นเมืองไทยทั้งคู่เลย
โอ้โห มีนะโยธินนี่ใครก็รู้จักทั้งวันเฮงไก่ย่าง มีนะโยธินแข็งแรงทำมวยในประเภทบูบูบู วันนี้ปานเพชรนะครับน้ำเงินเก้ามงคลนกครับ
อ่ะติดตามครับ รูปร่างโครงสร้างดีทั้งคู่นะครับ ดูบางได้โปร่งนิดนึงครับทางด้านของปานเพชร ในทีมของมิตรนครครับ ในทีมของผู้การแต้มให้การสนับสนุนครับ สังเวียนเลือดนี่แม่สร้างวีรบุรุษมาเยอะครับ
โอ้ย
นักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติคุณสมิงขาวเกิดจากเวทีมวยไทยเยอะนะครับ
นี่แหละ
อ่า
คู่สามวันนี้นะครับสองคู่ก็มันแล้ว ยกแรกนะครับ มาดูฝ่ายแดงปานเพชรน้ำเงินเก้ามงคล
อ่า
ค่ายมวยนี่ไม่ต้องห่วงเลยเป๊ะเป๊ะเป๊ะมาตรฐานทั้งคู่
ครับอ่าพูดถึงวันเฮงครับพูดถึงวันเฮงอ้าวแจ้งโปรแกรมมวยสากลในสัปดาห์หน้าอีกทีนึงครับศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี ซี เอเชีย ในวันศุกร์ครับเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมก็ที่เวทีสนามมวยนานาชาติรังสิตแห่งนี้แหละครับก็เป็นการชกป้องกันแชมป์สภามวยแห่งเอเชียนะครับ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียรุ่นแบนตัมเวทของเพชร ซี พี เอฟ จะเปิดศึกสายเลือดนะครับกับแชมป์ประเทศไทยครับก็คือทองเทพเตยะวงศ์พร้อมกับการอุ่นเครื่องนะครับของหมารองแชมป์โลกอันดับสูงหลายคนเลยครับทั้งเพชรมณี ทั้งก้องฟ้าทั้งวันชนะ ซี พี เอฟ นะครับอ้าวติดตามครับสัปดาห์หน้าศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี ซี เอเชียบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีครับ
หมดยก
ตอนนี้หมดยกครับพักครู่เดียวครับ ผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
อ่ะไปบนเวทีกันต่อครับเดินทางมาถึงยกที่สองแล้วครับคู่ที่สาม สองนครใหญ่ครับนครศรีธรรมราชกับนครราชสีมาครับ เมืองใหญ่เมืองกีฬาครับเมืองมวยทั้งคู่ครับ ขยับเข้าหาครับทางด้านของปานเพชรวสังประภัย กรรมการบอกว่าชกหน่อยครับอย่าให้อายสองคู่ที่ผ่านมาคุณทิพงศ์
ครับ
เออ
โอ้โห
จานรงค์นามวงครับบนเวทีทำหน้าที่
อ่า อือหืออ่ะยี่ห้อ
อ้าวมา
มีณโยธินเดินเบียดบุกลุยอ่ะแต่ว่าก้าวมงคลนี่ก็จอมฝีมือเลยครับอาหมิงอ้าวเดี๋ยวต้องดูครับบู๊กับบุญบู๊กับบุญอีกแล้ว
เออ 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 สองคู่นี้เขามันอยู่แล้วนะคู่นี้เอา ปานเพชรกับก้าวมงคลเอาลุยลุยลุยอ่าสองคู่แรกวันนี้ก็โหดูเดือดดูเดือดดูดีพลิกไปพลิกมาตลอดรางวัลมอบเยอะเลยทีเดียวคุณนกเอ้า
ครับชวนทะเลาะแล้วครับทางด้านปานเพชร น้องไม่เปิดพี่ก็ต้องเปิดครับ เรื่องของหมัดมวยครับ อย่าเผลออย่าพลาดครับ
โอ้ย
อย่าเผลออย่าพลาดคุณสุทธิพงศ์คู่แรกหวกหวดเต็มกระโดงคางดึงแบบนี้แหละปังเดียวเรียบร้อย
ครับโอ้โหมาเมื่อกี้โอ้ยเสียวเลยครับ
อ่า
โอ้กองเชียร์ฝ่ายน้ำเงินบอกว่ามาดีที่ดึงพ้นถ้าไม่พ้นแอนตาซินแจกอีกแล้วครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย หนึ่งหมื่น บาท เดี๋ยวดูจระเข้ฟาดหางวันนี้จะมีไหม สามหมื่น บาท
อ้าว
ต้องขอบคุณทั้งแอนตาซินรวมถึงท่านในห้างวินัยวีระพุชงครับ
อ้าว
สนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
นี่แหละครับทั้งไก่ย่างห้าดาวด้วยแล้วก็เมจิด้วยนะครับจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนัง แล้วก็แอนตาซินด้วยนะครับ มีรางวัลให้กับนักมวยเยอะตลอดเลยทีเดียวอ้าวคุณนก
เป็นสงครามแข้งหน้านะครับระหว่างปานเพชรกับก้าวมงคล อ่ะมวยไทยห้ายกใจเย็นๆครับละเอียดละออกันนิดนึงครับ แต่เผลอไผใจลอยไม่ได้คุณสุทธิพงศ์ เผลอไผใจลอยโดนแข้งโดนเข่านี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ
ครับ
นั่นครับมาแล้วครับเริ่มจะมาแล้วครับลำเลียงมาจาก
โอ้ย
นครศรีธรรมราชคุณครับคุณสุทธิพงศ์ครับ
ครับมาน้ำเงินก็นครราชสีมาครับมา สองจังหวัดที่มีนักมวยเอกยอดมวยมาเยอะแยะเลยทีเดียวโอ้มาดูครับวาทีมวยเอก อือหือ อ่าจอมบูปานเพชรปานเพชรอือหือปานเพชรโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้โห
โอ้ย
ยเอาเอา
อ่า
เอา
เอาอีกแล้วนะเออทำไปแล้วคู่นี้นะคู่นี้จะทำอีกแล้ว
อ่าทำได้ต้องทำครับมีโอกาสใช้และต้องใช้สิทธิ์เลยครับ แอนตาซินรอมอบแจกรางวัลอยู่ครับรีบใช้สิทธิ์ครับแบบนี้
โอ้มัน
ถือว่าเป็นชาวเป็นศิลปะที่ชาวต่างชาติชื่นชอบครับ
โอ้โห
ใครๆก็ชอบครับมวยไทยครับหมัดเท้าเข่าศอกอ่ะพักอีกทีครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ตอนนี้ต้องขอบพระคุณครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับท่านให้เกียรติเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของรายการมวยมันวันศุกร์ของเราครับ รวมถึงท่านนายสนามใจดีคุณอำนวยเกตบำรุงและท่านรองนายสนามครับคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงแล้วก็นึกถึงโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับรับประกันเครื่องยนต์แปดปีรับประกันตัวถังปลอดผุอีกสิบปีด้วยกันยี่สิบเอ็ดโชว์รูมสิบเก้าศูนย์บริการครับก็ใกล้ที่ไหนสะดวกไหนเรียนเชิญครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจาก โตโยต้า เคมอเตอร์ ครับ
อ่ะเดินหน้ากันต่อไปครับเริ่มจะระดมอาวุธออกมาแล้วนะครับ ระหว่างปานเพชรกับก้าวมงคลครับ เป็นธรรมเนียมของมวยไทยห้ายกครับหนึ่งสองก็โยนหินถามทางไปก่อนครับ ได้จังหวะเวลาก็ต้องตะลุมบอลแล้วครับ ตั้งวางแข้งเอาแล้วครับ เดินชนแล้วครับปานเพชรคุณสมิงขาว
เอาลุย เข้าใกล้ไปเรื่อยปานเพชรไม่เข้าไม่ได้นะครับกำมงคลก็ไว้เอ้าดักไว้ดักไว้ดักไว้พลิกไปพลิกไปเอา นี่แตกน็อกได้นี่แตกเตะกันคอได้รับจากอัตสินเลยเป็นผู้ริเริ่มและส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยเลยทีเดียวแล้วก็ชิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สอง สาม สอง สี่คุณสายชนนี่เป็นผู้จัดการทั่วประเทศเลย
นี่ครับยกสามยกสามเกมเดือดแล้วครับ ปานเพชร มา โอ้โหอ่าลูกเหลี่ยมใช้ได้ครับอ่าเก้ามงคล
แข็งแรงมากนะครับเดินชนเดินอัดเลยครับ นี่ เอ็นเอ็นนี่ติดระดับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วคุณสมิงขาว
โอ้โห
มุมน้ำเงินนี่ต่อยมวยส่งพี่เรียนหนังสือจบปริญญาตรีนะครับ
โอ้โห
ตัวเองนั้นเอ็นติด คณะ มหาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับ
โอ้แสดงว่าฉลาดมาก
โอ้เก่งมากครับเรียนหนังสือไปด้วยแม่แต่ว่าเนี้ยเสียดายครับ
เออเก่งเก่ง เออ เออทำไมอ่ะ
เสียดายครับมีภารกิจต้องต่อยมวยสละสิทธิ์ไปนะครับ
เออต้อง เออชอบชอบชอบ
โอ้โห นี่คืออีกมุมหนึ่งของวงการมวยคุณสุวิพงษ์
ครับ
น่าค้นหาจริงๆครับเด็กคนนี้ก้าวมงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
นี่แหละครับมาก็นี่ครับมาเลือกเลือกสายอาชีพมาชกมวย แต่ว่าก็ยังไม่ทิ้งการเรียนนะครับ โอ้ย
อ่า
มาอือหืออ่ะต้องติดตามครับมาระดับมันสมองดี โอ้แต่ว่าบนเวทีแดงก็ดื้อเหลือเกินครับชวนทะเลาะอย่างเดียวเลยครับอมิง
อ้าวแหม ปานเพชรปานเพชรเอาโดนหนีบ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 ก้าวมงคลก้าวมงคลเอากรรมการแกะแยกก่อนนรงค์แกะแยกมาจากนู่นเหนือมาจากคุณชาลีวัฒน์ส่งมาเลยเอาบุกเข้าไปอีก
อ่าครับเดินชนอย่างเดียวแล้วครับตัวเองโดนพลิกตะแคงไปแล้วครับ ลุยแหลกแล้วครับ มิตรนครสั่งลุยแล้วล็อกล็อกล็อกแหม่ตีไม่ชัดครับงัดออกมาครับ จานรงค์แยกออกมา เดินอย่างเดียวครับทางด้านของปานเพชร ตั้งแม่ตีตีกินแกยากครับก้าวมงคล มีลูกดันลูกขวางลูกบังครับคุณสุทธิพงศ์ครับ
แดงนี่โอ้โหไม่ใช่มีเข่าอย่างเดียวครับแหมมีหมัดนำไปก่อนอ้าวตอนนี้วงในวงในโอ้โหกรรมการแยกก่อนครับหมดยกที่สามพักครู่เดียวครับ ขอบคุณ True ห้าจี อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา รวมถึง Toyota K Motor นะครับ โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ ยี่สิบเอ็ด โชว์รูม สิบเก้า ศูนย์บริการครับ รับประกันเครื่องยนต์ แปด ปี รับประกันตัวถังปลอดผุ ยี่สิบ เอ่อ ถึง สิบ ปีด้วยกันนะครับ ยี่สิบเอ็ด โชว์รูม สิบเก้า ศูนย์บริการครับเรียนเชิญ
โอ้ย
โอ้ย พี่นกครับ
เอาละครับเกมเปิดแล้วครับ
โอ้ย
เดินหน้าเต็มเกียร์แล้วครับคุณสุทธิพงศ์แตกหักแล้วครับสองนครใหญ่ นครศรีธรรมราชกับนครราชสีมาครับ เอาครับเอาแล้วครับบี้แล้วครับทางด้านของปานเพชร มีเสียงฮือฮามาแล้วคุณสมิงขาว
เอา ลุยเลย ปานเพชรเก้ามงคลทนได้ทนไปทนได้ทนไป ปานเพชรหมัดแล้วเอาศอกมาแต่เข็มละห้าร้อยแอนตาซินเอาต่อยไป จิวเจิ้งปูเซินจิวหนังรางวัลด้วยนี่เลยครับ เอาลุยอย่างเดียวไก่ย่างห้าดาวไฟสตาร์เอาท่านดรพงศ์ซีพีเมจิเอาลุยเลยรางวัลเยอะรางวัลเยอะเอา
โอ้ยนี่แหละครับมา ปานเพชรโอ้ยมาตอนนี้ดูเดือดสนุกครับอือหือมาทำยังไงก็ได้ครับให้ก้าวมงคลยุบให้ได้ครับมาตอนนี้เปิดเกมใหญ่แล้วครับปานเพชรโอ้แล้วทำได้ดีด้วยครับก้าวมงคลก็โต้ทุกเม็ดนี่แหละครับสุดยอดมวยบูกับมวยบุญครับพี่นก
อ้าวถูกคู่ครับอย่างนี้ เป็นของโปรดของแฟนๆแล้วครับมวยมันวันศุกร์ต้องอย่างนี้ครับ ไม่มันไม่ใช่ครับไม่มันไม่ใช่จิ้มท้องครับก้าวมงคลจิ้มแล้วดันออกไปตั้งแล้วแทงซ้ายเอาครับหนามยอกเอาหนามบ่งแล้วคุณสมิงขาว
โอ้โห เอาลุยอีก ปานเพชรลุยมาก้าวมงคลในไวมากเร็วเอารางวัลจากโตโยต้าเคมอเตอร์ยี่สิบเอ็ดสาขาศูนย์บริการสิบเก้าแห่งรับเครื่องยนต์แปดปีนะนี่ศูนย์ สอง หก แปด แปด หก หก สองนะครับหก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
โอ้โหมหาสุดมันเลยครับยกสี่ยกสี่โอ้ยแดงปานเพชรวอสังประภัยมาน้ำเงินก้าวมงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่เสียบโอ้ยโอ้โหเอ้าเอ้าโอ้โหตอนนี้ยังไงครับพี่นก
เอาครับ มีเข่ามีศอกมีหมัดมาอะไรให้ตอบให้โต้ครับ เอาครับอย่างนี้ยกและแทงครับทางด้านก้าวมงคลไม่สนครับปานเพชรเดินกระทุ้งหมัด มีอาการเหมือนกันครับก้าวมงคลเอาแล้วครับกดดันหนักแล้วครับตอนนี้ไล่เข้าสามเหลี่ยมบี้ไปเรื่อยบี้ไปเรื่อยคุณสมิงขาว
โอ้โหคู่นี้เฮฮาเฮฮาเฮฮาเอาปานเพชรลุยลุยอีก ปานเพชรต้องลุยเอาก้าวมงคลแทงมา แทงมาอีกทีหนึ่ง เออหมดโอ้โหศอกไปแตกไม่แตกโอ้โหนี่เลยครับทูพยูมวยมันวันศุกร์น้ำบอลเอา
โอ้โหเอามาปานเพชรบอมเข้าไปเอาก้าวมงคลมา อ้าวมาตีกันไม่ถนัดครับวงในแยกก่อนแยกก่อน
เป็นความสนุกที่คู่ขี้สูสีนะครับเรื่องอาวุธมวยไทยครับ น้องทีพี่ทีครับสองนครใหญ่ครับ เอาครับกินของไทยใช้ของไทยดูมวยไทยเงินทองไม่รั่วไหลปรบมือให้ดังๆครับแบบนี้ครับ
สมภพรุ่งโรจน์แล้วก็อย่าลืมว่า ซี พี ซี พี ไฟสตาร์ ห้าดาวด้วยนะครับคุณนกครับ
อ่ะว่ากันต่อครับยกสุดท้ายครับสามนาทีทองครับ ต่อยกันทรงคุณค่าครับคู่นี้ สมราคาครับสองนครใหญ่ครับ นครศรีกับนครราชสีมาครับ อะไรจะเกิดขึ้นคุณสิทธิพงศ์ครับตามกันครับ
อ่าอ้าวลองดูครับมาเกมมันอยู่ที่ว่านี่แหละครับน้ำเงินยุบไม่ยุบยุบไม่ยุบครับมาถ้ายุบก็ยุ่งครับอาหมิงเกมคู่ขี้สูสีชิงดำครับตอนนี้
เอาทำได้ทำไปทำได้ทำไป ทำโอ้โหแทงแทงปานเพชรปานเพชรเอ้าโอ้ยกำคนไว้เอ้าแทงสวนมาขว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 าเอาอัดไปมีเฮมีฮาคุณนกเอ้า
โอ้โหสงครามยังไม่สงบ อย่าเพิ่งนับศพครับ อะไรก็เป็นไปได้หมดครับหมัดมวย เอาครับเนื้อเนื้ออยู่ที่ก้าวมงคลครับ
โอ้
ลูกขยันลูกเพียรอยู่ที่ปานเพชร เดินชนอย่างเดียว อย่าหยุดนะครับใครหยุดอันตรายคุณสุทธิพงศ์คู่นี้
ครับ โอ้โหมานี่นะครับมาชิงชิงกันยันมาน่าจะตีนสุดท้ายแล้วครับโอ้โห สนุกจริงๆครับตอนนี้
เอาเดินอีกเดินต่อไปปานเพชรอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด ชื่อปานเพชรหยุดได้ยังไงเอาไหนเอาตีตีเอาตี อย่าหมดนะอย่าหมดนะครับบางคนคุณนกเอา
เอาครับเสียบเพื่อชัยชนะครับ ไม่เสียบไม่ได้เสียบเพื่อตำแหน่งครับ เสียบเพื่อชัยชนะเดินไปโอ้โหโดนก้าวมงคลสวยอีกแล้ว ไม่ย่อจริงๆครับการเพชรเติมเต็มเสริมหมัดเสริมเข่าโอ้โห บรรยากาศ สุดๆไปเลยครับมวยมันวันศุกร์สมชื่อสโลแกนคุณสุทธิพงศ์ครับ
ครับโอ้โหนี่ครับทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์หกโมงเย็นเจอกัน True for You ช่องยี่สิบสี่โอ้โห มาใครอย่าพลาดเม็ดสุดท้ายนะโอ้โห
โอ้โหกระชากลูกนี้มาใช้ได้เลยนะครับวันนี้ทั้งสมกะหรี่ทั้งคุณจ้าบด้วยคุณพิชัยกิจอิทธิเอาเดินต่อเดินต่อปานเพชรเอาเก้ามงคลเก้ามงคล
อ่าครับใต้กับอีสานครับใต้กับอีสานครับ ต่างคนต่างพอใจต่างคนต่างมั่นใจ โอ้ในเวทีก็วุ่นวายไปหมดครับ หมู่หรือจ่าคุณสมิงขาวหมู่หรือจ่าอ้าวหมู่หรือจ่าครับลูกนี้
โอ้โห
โอ้
นี่แหละครับทีมแดงก็บอกว่าไม่ต้องเดินแล้วพอพอพอน้ำเงินไม่ต้องห่วงเลยตั้งรับอย่างเดียวเก้ามงคล ไม่รู้ว่า
แม่แต่ว่าแต่ว่ากรรมการณรงค์บอกว่ามาอีกเอาเข้ามาเข้ามายังมีเวลายังมีเวลาเอาถอยอีกแล้วสองวาสามศอก
โอ้มา มาเออมา เอาโอ้ โอ
ไปแถว้บ้านคุณสมิงขาวแล้วมีนบุรีแล้ว
โอ้ เอาเมียนบุรี
คลองสามวาสามศอกอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
เอา
ว่ามันจริงๆครับคู่นี้โอ้โหไม่รู้วันนี้เสียงแตกหรือเปล่าครับกรรมการทั้งสามท่าน
อ้าว ไม่แน่ไม่แน่เป็นไปได้หมดคุณสุทธิพงศ์ อ่าใต้กับอีสานอาจจะไปเที่ยวเหนืออาจจะไปเที่ยวเหนือครับ
โอ้โห
อ่าครับรอครับรอกรรมการสามท่านด้านล่างเท่านั้นเองครับ รอด้านล่างครับภูกิจพรามประยูน ปรวัตรแล้วก็พงพัฒน์ครับ
โอ้โห
รอลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ใบที่หนึ่งครับภูกิจใบที่สอง ปรวัตรครับใบสุดท้าย พงพัฒน์ เลี้ยวไหน เลี้ยวไหนโป้ แซงทางโค้งครับ แซงทางโค้งครับ ได้ลูกขยันหรือเปล่าคุณธิพงศ์
โอ้
โอ้โหสุดๆไปเลยครับคู่นี้
โอ้โห มา
โอ้โห มาพลิกปลายยกห้านะเออเพราะว่าเดินไง
ครับโอ้ แม่
เออมวยเดินนี่อ่ามวยเดินอัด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 
อ้าวไม่
มาพลิกยกห้าดู